วิภาดา วิไล
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันนี้มาใช้บริการวันแรก
ครับวันแรก
มีความกังวลไหมนี่
ก็นิดๆน้อยๆ
นิดๆหน่อยๆ
ครับ
ลุงบ้านไกลบ่นี่อยู่นี่
อยู่บ่รู้
อยู่มาลูอ๋ออยู่
เรามาใช้มาใช้บริการนี้บ่อยๆใช่ไหม
ตลอดแล้ว
อืม
ก็ได้ยินข่าวอันนี้ก็เลยบ่เข้าเลย ก็ย่านย่านคือกัน
อ๋อ
มา
ญาติพี่ยัง
เออ
มาครั้งนี้กลัวไหม
ได้น้อยได้น้อยบ่
อืม
อืม
แล้วดีใจไหมที่รัฐปั๊มเปิดได้ให้บริการปกติแล้ว
โอ้ยก็ดีแหละเนาะทางเมื่อบาน
ทางเมื่อบ้านสิได้สะดวกบ่ลุง
เออ ครับเออมันจะได้สะดวกตัว
อ๋อ
มันบ่ได้แล่นลบปิดลบไป
อ่าอ่าอ่าแล้วเหตุการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ถ้าพูดบ่
ค่ะ
โอ้ยได้ยินแต่คนเว้าจักแม่นบ่แม่น
บ่เขากังวลบ่ตอนนี้
เออ ก็นะนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ยังมีความกังวลอยู่
ครับ
อืมอืมอืม สสัมภาษณ์หน่อย
จ้า
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
อยู่
วันนั้นพี่อยู่ในเหตุการณ์ไหม
ใช่อยู่
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ตื่น ตอนแรกก็ได้ยินเสียงตุ้มสองครั้ง ก็นึกว่าทางเรายิงไป ฝั่งโน้นอุตส่าห์ว่าเออดีใจยิงมันให้หมดเลยพอที่สามมาหันไป
อืมอืม
มันลงเซเว่นแล้วอ่ะ ทีนี้ก็ทำอะไรไม่ถูกเลย
อืม อืม
พูดแล้วก็ขนลุก <laughs> เติมน้ำมันอยู่
วิ่งหนี
ต้องเก็บหัวใจให้ลูกค้าเรียบร้อยก่อน ยังไม่ได้วิ่ง
อืมอืม
ยังยืนอยู่จ้ะ
แล้ววันนี้เปิดเปิดอ่าเป็นวันแรกเนี่ยเปิดปั๊มเป็นวันแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างยังยังตื่นกลัวกลัวอยู่ไหม
วันแรก ใช่ ก็มีบ้างค่ะ แต่ก็ต้องสู้
อืม
แล้วเปิดวันนี้ก็ตรงกับวันเกิดเราด้วย
ลอง
เราก็คิด
ดีใจไหมได้เข้ามาทำงานอีกครั้ง
ใช่ ดีใจค่ะ
อืม
แต่ก็ มั่นใจทหารไทยเราค่ะ ถ้า
อืม
ตุ้มแล้วเราค่อยวิ่งหนี
อืมอืม
แต่ตอนนี้ก็ยังกลัวกลัวเหมือนกัน
แต่ก็ต้องทำมาหากิน
ใช่ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้กิน
อืมเรา
ไปไหนถ้าถึงที่ถึงคราวมันก็ไปเหมือนเดิม ยังไงเราก็ตัดสินใจตามเปิดเราก็มาทำ
อืมเราหยุดไปหลายวันนี่ขาดรายได้ไหม
ก็ ขาดรายได้ค่ะ เราก็ไปหาทำข้างนอกเอา
อืม
ไม่งั้นเราก็ไม่มีกิน <laughs> จ้ะ
เรายังยืนหยัดที่จะจะอยู่ตรงนี้ไหม
ใช่ อยู่ค่ะ
อ่าเราไม่ไม่ไม่คิดจะไปไหนบอก
ไม่ไม่ไม่ค่ะ อยู่ตรงนี้มันสบายแล้ว มัน มันชินกับตรงนี้แล้ว แต่มันก็ตื่นเต้นไปด้วย โชคดีที่เราไม่ได้เป็นอะไร เราก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้าเราจะเป็นมันอยู่ที่ไหนมันก็เป็นเหมือนเดิมแหละอืม
เรายังกังวลไหมว่าสถานการณ์ จะสงบหรือจะเกิดขึ้นอีกยังมีความกังวลไหม
ก็มีกังวลบ้างค่ะ แต่ก็เชื่อมั่นว่าเขาต้องควบคุมสถานการณ์ได้ คงจะไม่มาถึงเราหรอก จ้ะเราก็ต้อง
แต่ก็ไม่อยากจะจะ
ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ให้เกิด
อยากให้สงบ อยากให้ถูกกันดี แล้วก็พากันทำมาหากินอะไรประมาณนี้ อืมแค่นี้ชีวิตก็ลำบากจะตายอยู่แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
อ๋อ
มันตายทั้งเป็นเลย เราจะทำอะไรเราก็ต้องกังวลเนาะ
อ๋อ อืมอืม
อืม แต่นี่คือเขาเปิดให้เรามาทำแล้วเราก็มา
อ๋อ
อืม ถือว่าคงไม่เป็นอะไรหรอก
สู้
จ้ะ
เปิดร้านวันแรกเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้เปิดร้านวันแรกก็ก็ก็ถือว่าโอเคค่ะ มีมีลูกค้ากลับเข้ามาใช้บ้าง แต่ว่าก็ยังยังไม่ยังไม่เหมือนเดิมค่ะ
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
ค่ะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
อืม แล้วก็ส่วนของเซเว่นเป็นยังไงบ้างอะคะตอนนี้การบริการก็ ครบหรือว่ามีอะไรที่ครบวงจร
การบริเอาเซเว่นเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็ก็เป็นเซเว่นเล็กๆอะค่ะ คือที่เราทำตรงนี้อะค่ะ ก็เพื่อที่จะให้พนักงานเราอะค่ะได้มีงานทำให้ครบทุกคนค่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยได้เกิดได้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาทาง ซี พี โอ แกก็แนะนำค่ะ
อืม
ค่ะ ทาง โอ อาร์ ก็ยกตู้คอนเทนเนอร์มาให้ เพื่อที่จะให้เราได้ support ทางพนักพนักงานค่ะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟค่ะ ก็จะได้เท่านี้ค่ะ ตรงนี้ก็รายได้เราคงไม่เกิดค่ะ แต่มันได้แค่ support พนักงานเรา
อื เรายังมีความกังวลอะไรไหมตอนนี้เปิดแล้ว
ก็ยังมีอยู่เพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไหมค่ะก็ ก็ก็ รอความชัดเจนจากรัฐบาลอยู่คือเราเข้าใจค่ะว่าการทำงานการที่จะได้รับเยียวยาหรืออะไรจากรัฐบาลอ่ะมันไม่ได้เร็วหรอกแต่ว่า เราอยากได้ความชัดเจนจากจากทางภาครัฐเท่านั้นค่ะว่าเออเขาจะชัดเจนกับเราในเรื่องของ เงินเยียวยาอย่างไรเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนเท่าที่ควรเลยค่ะเพราะ ก็แต่ก็มีบางบางภาคส่วนที่เข้ามาช่วยเหลือเราก็อย่างเช่นทิพยประกันภัยที่มอบเงินให้เปล่าให้หนึ่งล้านแล้วก็ทางปตท กับทิพยะค่ะร่วมกันทำตัวปั๊มตัวนี้ค่ะเอ่อให้ ค่ะเอ่อ เราก็เลยต้องมาทำ บี โอ คิว ใหม่เพื่อที่จะต้องตัดในส่วนนี้ออกไปค่ะแล้วก็ทำ บี โอ คิว ใหม่ส่งรัฐค่ะ
เห็นว่าวันนี้จะมีหน่วยงานที่เข้ามา
ใช่ค่ะก็จะมีพลังงานจาก ศรีสะเกษค่ะแล้วก็มีทาง ซี พี โอ ค่ะแล้วก็มีปตทค่ะที่สิบโมงเนี้ยก็จะเข้ามา เข้ามาร่วมเปิดเปิดการใช้บริการค่ะ
ฝากถึงลูกค้า
ค่ะก็วันนี้เปิดแล้วนะคะก็ ทางปั๊มน้ำมันก็ให้บริการเหมือนเดิมทางอเมซอนก็ให้บริการเหมือนเดิมก็แล้วก็ร้านค้าค่ะร้านค้าเล็กๆอะค่ะก็มีการให้บริการแต่ส่วนในเซเว่นค่ะก็จะเป็นเซเว่นคอตู้คอนเทนเนอร์นะคะเป็นเอ่อ mobile store เป็นเล็กๆค่ะแต่ว่าก็เอ่อ ทำเพื่อเพื่อให้พนักงานได้ได้มีงานทำค่ะก็ขอความเอ่อ ลูกค้าค่ะกลับมาใช้บริการเหมือนเดิมได้นะคะถึงแม้จะไม่ไม่ยังไม่ใหญ่เหมือนเดิมแต่ว่าก็บริการครบทุกอย่างค่ะเหมือนเดิมค่ะ
โอเค
เอาที่ที่ร้านก็ได้
มาที่ร้านน้องมาส่งขนม
มาส่งขนมแล้วก็แจ้งเดี๋ยวว่าจะมาวันไหนแจ้งมาที่ผู้จัดการก็ได้
ของเรา แล้วก็ค่อยบอกพี่เลี้ยงได้ครับแล้วพี่เลี้ยงค่อยค่อยบอกน้องเขาเออ เราเรา
เพราะว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเราเจอ เลือดไหลแล้วก็คน
เพื่อนเขายังมีเจ็ดเจ็ดระเบิดอยู่
เลยโทรแจ้ง
อันนี้เป็น เป็นเช็คที่เราต้องเอาเข้าบัญชีเราเท่านั้นนะครับ นะตกหายไปใครเก็บไปก็เอาไปใช้ไม่ได้เพราะงั้นต้องเอาเข้าบัญชีชื่อน้องเท่านั้นนะครับแล้ว
นะคะหนึ่งสองสาม
หน่อยไหมเทหน่อยไหมมาเอาไงดี สู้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 
นี่นะคะหนึ่งสองสาม